ธิราชกุมารสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรที่ พระบรมศาสดาเนี่ยทรงเมตตาอธิบาย ประวัติความเป็นมาให้กับโพธิราชกุมาร ชื่อโพธิราชกุมารเนี่ย เราอยากจะเป็นไหม เป็นบุตรของพระพุทธเจ้า และเราเป็นอยู่แล้วหรือเปล่า โอ้จริงๆแล้วเราเป็นอยู่นะเราเป็นพุทธบุตร และเราเป็นพุทธธิดาใช่ไหม งั้นแสดงว่าเราเป็นโพธิราชกุมารเลย นะแล้วเราเนี่ยเป็นบุตรที่ยิ่งใหญ่ไหมเพราะพระบรมศาสดาเราเป็น ธรรมราชา งั้นเราก็เลยต้องเป็นใช้ โพธิราชกุมารและธรรมราชาธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสรู้เนี่ยก็คือโพธิญาณนั่นเองสัมมาสัมโพธิญาณ อาตมาก็โชคดีมากเลยได้ฉายาโพธิญาโนเนี่ยนะก็เลยรู้สึกแบบเราเนี่ยจะต้องรู้เรื่องราว เกี่ยวกับการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าให้ได้ คราวนี้ โพธิราชกุมารเนี่ยนะได้นิมนต์พระพุทธองค์เนี่ยไปฉัน ที่ปราสาทที่สร้างขึ้นเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะ แล้วก็ได้ ถวายอาหารอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ได้มีโอกาสนะได้สนทนาธรรม แล้วก็พระพุทธองค์ก็เล่าเรื่อง ให้โพธิราชกุมารฟังโพธิราชกุมารเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมีความเห็นอยู่อันหนึ่งว่า คนเราเนี่ยจะล่วง พ้นจากความ ทุกข์เนี่ย ด้วยความสุขไม่ได้ต้องล่วงพ้นจากความทุกข์ด้วยความทุกข์ อันนี้เป็นตัวประเด็นขึ้นมาเลยว่า เราเนี่ยจะสำเร็จความสุขด้วยความสุขไม่ได้จะต้องสำเร็จความสุขเนี่ย ด้วยความทุกข์ นะเพราะในยุคนั้นเนี่ยมีไหมการบำเพ็ญทุกขกริยา มีไหมในการที่จะทำให้ ทรมานตนเองนะแล้วก็เนี่ยแหละการทรมานตนเองเนี่ยทำให้เกิด ความสุขขึ้นมาได้เป็นเรื่องที่โพธิราชกุมารเนี่ยปรารภขึ้นมาให้พระบรมศาสดา อธิบายนะว่าเหมือนกับว่าใช่ไหมพระเจ้าค่ะนะ พระบรมศาสดาก็ เมตตานะแล้วก็ตอบนะแล้วก็ด้วยความเอ็นดูเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องราวนะในการที่ก่อนจะตรัสรู้ให้ฟังจนกระทั่งถึงเหตุการณ์ในคืนวันตรัสรู้เลย พระพุทธองค์ก็เล่าถึงว่าตั้งแต่พระพุทธองค์ ออกบวชเนี่ยออกมหาภิเนษกรมเนี่ยนะแล้วก็ได้ไปปฏิบัติอยู่กับอาราลดาบสและอุทกดาบสก่อนนะในตอนนั้นเนี่ย พระพุทธองค์ก็ทรงสามารถเรียนรู้จากอาราลดาบสและอุทกดาบสเนี่ย ได้ฌานสมาบัติอย่างไม่ยากเลยอาราลดาบสน่าจะได้ถึง วิญญาณัญจายตนะก็คืออรูปฌานที่3และอุทกดาบสก็น่าจะได้ถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ ขนาดที่ว่า ทำสำเร็จแล้วก็ ครูบาอาจารย์เชิญให้เป็นอาจารย์แล้วก็แบ่งลูกศิษย์ให้ครึ่งหนึ่งเลย อันนี้คือความสามารถของมหาบุรุษนะ ก็คือว่า พอจะปฏิบัติปุ๊บพอจะออกบวชแล้วปฏิบัติได้ทันทีเลย นะใครที่พอมานั่งสมาธิแล้วทำได้เลยนี่แสดงว่าเราเนี่ยมีบุญบารมีหรือเคยทำมาก่อนนะ ทำไมพระพุทธองค์ถึงทำได้ทันทีทำได้ไม่ยากรู้ไหม ก็เพราะว่าการบำเพ็ญบารมีที่ยาวนานที่ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ทำแบบถึงขั้นเขาเรียกว่าจุดถึงสังขารุเบกขาญาณมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วแม้แต่ครั้งที่เป็นสุเมธดาบสเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับจะบรรลุก็คือบรรลุได้แล้วอ่ะแต่ก็ ยั้งไว้เพราะอยากจะ มาให้สัตว์อื่นได้บรรลุตามอยากจะเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้านะ อันนี้ก็คือว่า ให้เห็นเลยว่าเหตุที่ทำให้ เราเนี่ยสามารถ ทำได้ง่ายก็คือเคยทำมาก่อนนั่นแหละทำมาบ่อย คราวนี้พอ โพธิราชกุมารเนี่ยก็ฟังต่อไปว่าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเนี่ย อาราธดาบสและอุทกดาบสการ ได้อรูปฌานเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ที่สุดพระพุทธองค์มีปัญญาที่ตัดสินว่าไม่ใช่หรอกอันนี้ยังไม่ใช่ที่สุดแห่งทุกข์ ก็เลยลา นะ เจ้าชายสิทธัตถะก็เลยเข้าไป หาก็เรียกว่ารมณียสถานก็คือที่มีน้ำลื่นลมมีป่าไผ่สนอะไรต่างๆเนี่ย แล้วเขาไปเกิดนิมิตขึ้นมาอันนี้สำคัญ